ต้องอยู่ในใจ
ขอเสียงดังๆให้กับพี่ก้องสหรัถอีกทีหนึ่งสองสามมา
เขินกว่านี้ไม่มีอีกแล้ววันนี้เป็นการลงบันไดเลื่อนที่อลังการที่สุดในชีวิตนะครับ
นานๆเราจะทำได้สักทีนะคะวันนี้ก็ต้องเรียกว่าเปิดกันอย่างอลังการ
ฮะ ขอบคุณ ยินดีมากครับรู้สึกขอบคุณแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับที่ทาง CIMB ไว้ใจผมให้ผมมาเป็นพรีเซนเตอร์ในครั้งนี้รู้สึกเป็นเกียรติและขอบคุณมาก เขาให้ผมเต้นด้วยครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
เราไม่เคยเห็นพี่ก้องเต้นเลยแต่เราได้เห็นแล้วนะฮะ
ได้เห็นแล้ว
เก็บเธอไว้ ข้างในจนลึกสุดใจ ได้คิดถึงเธอ อีกครั้ง เมื่อวันที่เหงาจับใจ ไม่มีใครฉันยัง มีเธอ
ก้องอยู่ในใจ สิ่งที่เธอให้ รู้สึกดีคิดถึงวันที่เธออยู่คอยเคียงข้างกันฟ้าก็ดูสดใสเมื่อเราเดินด้วยกัน เกิดสิ่งดีๆมีได้ทุกวันเพราะเธอ